จ้าเพื่อนๆสวัสดีนะคะ สวัสดีสุภูสุขคนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้มาสวัสดีในเห็ดอ่า เห็ดผึ่งเอ้ยเห็ดลมนะคะเห็ดพานาโซนเนาะจ๊ะเนาะ ที่กินได้ในป่านะจ๊ะ เมืองจ้ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆที่ Nam เคย ถ่ายคลิปเอาไว้เนาะจ๊ะเนาะว่าแบบใดกินได้แบบใดกินบ่ได้ แบบที่ Nam ถ่ายอยู่นี่กินได้นะคะ เป็นป่าเลยนะคะ แต่ว่า Nam เนี่ยว่าท่านเก็บนะคะ เพราะว่า สิไปย่างเก็บเห็ดผึ่งก่อนนะคะ แต่เห็ดเห็ดพนาโซนดอกนี้มันใหญ่เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็แม่นะคะ สีเข้มๆขาลายๆนี่แม่นะจ้ะอันสีอ่าจืดๆขาวๆเนาะค่ะเนาะขาบ่ลายแบบนั้นกินบ่ได้นะคะ
เพื่อนๆต่อกันจ้ะเพื่อนๆ
ไปต่อนะคะ เพราะว่า Nam ยังบ่ทันเก็บพาราโซนเนาะค่ะเนาะเพราะว่า Nam จะมาเก็บอ่ามาเบิ่งเห็ดผึ่งนะคะ แล้วก็ป้านี่บ่ได้มาโดนนะคะ แต่ก่อนเคยมาเก็บแต่ว่ายังบ่ทันได้เทศคลิปนะคะ มาเจอดงเห็ดผึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็เลยมาตามเบิงอีกนะคะ นี่จ้ะ ดอกหนึ่งนะคะ ขาวๆอวบๆไปเลยจ้ะเพื่อนๆเก็บไปเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เจอเห็ดก็ หาถุงมือมาท่านจ้ะ <laughs> แต่ Nam แน่มากพูนค่ะขาวๆนะคะ เห็ดกับใบใหม่มันคือกันนะคะเพื่อนๆ เห็ดกับใบไม้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ถ้าเห็ดออกกับบริมีตั้งแต่สาวเมืองศรีนะคะ อันนี้เป็น เห็ดชนิดนี้ Nam บ่ฮู้นะคะ ว่าซื้อเห็ดอีหยังล่ะค่ะ โดยส่วนตัว Nam บ่ บ่เคยอ่า เก็บไปกินนะคะ แต่แน่มาเห็นขาวๆเลยพามาเบิงนะคะ นี่แหละจ้ะเห็ดหาเห็ด แน่มาขาวๆว่าแมนๆกับว่าแมนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนด้วยจ้ะ คือจังแนมเขามาขาวๆอยู่จ้ะทางนี้ อากาศมันบ่ค่อยไอ้นี่นะคะเพื่อนๆมันฝนตกนะคะ บ่ค่อยชุ่มฉ่ำปันใดเนาะจ้ะเนาะเอ้ย บ่ค่อยสดใสปันใดนะคะ คึมคึม น้อยฝนเศร้าตกน้ำออกมากะคึมนะคะ นี่จ้ะเพื่อนๆแน่มาก บ่แม่นนะคะ เป็นชนิดเดียวกันไม่ใช่เห็ดผึ้งนะคะเพื่อนๆแนะนำยางกลับไปหม่อง พานาโซนก่อนนะคะ แนะนำเจอ เห็ดและน้ำจังจะ เปิดกล่องผ้าเพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะทาย เห็ดผึ่ง กับพานาโซนน้ำจ้ะนี่ค่ะ สองชนิดนี้ทานได้นะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ ถ้าเจอเห็ดได้น้ำจะเปิดกล่องนะคะ
เพื่อนๆต่ออีกเด้อจ้ะเด้อ
มื้อนี้ปั่นจักรยานมาแฟนเพิ่นอยากมาน้ำนะคะ มาหอดกะ ย่างรอๆเบิ่งบ่มีเห็ดดอกว่าสั่นเมื่อว่าสั่น ขับไปส่งกะเที่ยวแต่ท่อเอิญด้วยจ้ะ บ่เข้าใจคือกันจ้ะ กับเวลาพ่อเฮ็ดกับส่วนเมื่อเงืดฝรั่งหลาย นี่จ้ะเพื่อนๆน้ำมาพ่อน้ำก็เลยอัน บอกว่าให้จอดจักรยานมาเก็บ ไปหาคาสตาเนียนดีกว่าว่าสั่นโอ้ยเงืดหลาย นี่ค่ะ ขอโทษนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ดอกหนึ่งนะคะ ปิดหูนะคะ มันมีแต่ต้นไม้หน่อยๆเพื่อนว่านี่นี่ค่ะต้นเหลานี่ เนี่ยมาเห็นเห็ดอันกับบซองหาเนาะปานเห็ดมันสิแลนไปหาเจ้าของโอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะสองดอกนะคะ แล้วก็นี่ดอกหนึ่งด้วยจ้ะนี่ เพราะนี่ว่าแม่นจ้ะเพื่อนๆ โทษทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวด้วยจ้ะเพื่อนๆ มันมีต้นใหม่นะคะหนามากกับเป๋นะคะ ปั่นจักรยานมาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแฟนเราอยากมานั่นะคะนี่ นี่จ้ะ อุ้ยอันนี้แฝดนะคะ สวยๆนะคะแป๊บหนึ่งด้วยจ้ะถ่ายรูปสวยๆก่อนจ้ะ ถ้าเจอแฝดอยากถ่ายรูปจ้ะ จ้ะเพื่อนๆ มองนี้จะเป็นอันนั้นนิดนึงนะคะ ขาวๆเพราะว่าฝนมันตกค่ะจะเป็นคือล่านะจ๊ะ แต่ว่าไปหอนบานไปตัดเอาจ้ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าน้ำเจอเห็ดน้ำจะเป็นอย่างสี่ค่ะ ทุกมือกับอาม่าน้ำอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆเอาไปเก็บดอกสองดอกนี่จ้ะ นี่นะคะ เป็นยังอ่อนๆอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เงืดเงืด อยากมาน้ำแต่ว่ามะเร็งไหมจ้ะ ก็งงคือกันละนี่ค่ะ เห็ดเปียกๆนะคะเพื่อนๆแล้วน้ำจะ เก็บร่วมกันแล้วน้ำจะไปหาหมองตัดขาเนาะจ้ะเราออกจากหมองนี้ก่อนนะคะ โอ้คุณค่ะดอกหนึ่งเพื่อนๆเดี๋ยวด้วยจ้ะ ดอกน้อยๆนะคะแต่ไป แต่ก็เป็นเห็ดผึ่งด้วยจ้ะเพื่อนๆเห็ดผึ่ง สไตล์ผินนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ เขามาแป๊บเดียวนะจ๊ะเพื่อนๆถ้าหาเป็นนะ ถ้ามันเกิดมันก็พอค่ะ หาเห็ดบ่เคยพอ พ่อผ้ามาก <laughs> ขอโทษนะคะอุ้ยผุนเพื่อนๆดอกหนึ่งจ้ะพูน เดี๋ยวด้วยจ้ะ อุ้ย มันมีต้นใหม่หลายๆอันเพิ่นว่าสีพูนเพื่อนๆเป็นปลาเลยจ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ขอโทษนะคะเพื่อนๆ คลิปอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า นี่ค่ะมันเป็นง่าใหม่หน่อยๆยังสี่จ้ะ นี่ พูนค่ะดอกหนึ่ง เมื่อกี้น้ำเขามาน้ำก็เห็นฝรั่งคนถือถุงนะคะเพิ่นก็มาเก็บด้วยกันมั้ง ใช่ล่ะ พูนค่ะ พูนเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่ค่ะดอกงามๆเลยจ้ะชุกุอยู่ อุ้ยขอโทษนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆนี่จ้ะ แล้วน้ำจะเอาไปร่วมกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวหาหมองตัดขาด้วยจ้ะแบบนี้ จ้ะเพื่อนๆมื้อนี้น้ำมา มากาแฟเนาะจ้ะเนาะน้ำจะให้เพื่อนอ่าทายให้นะคะ ช้าๆชัดๆเนาะจ้ะเนาะอันนี้เฮ็ดมาแป๊บเดียวนะคะเมื่อกี้ที่เล่าส่วนน้ำเมื่อเมื่อเมื่อเพื่อนว่าค่อม ล้างสามปีเตอร์
เข้าค่อยๆตัด
นะคะ โอ้ย เพื่อนๆแนะนำอัน ขอค่อยๆตัดคำนกพิเศษอุ้นเตอร์สัตว์ อย่า นะคะทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะฝนตกเพิ่นก็จะเป็นจังซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถึงน้ำ <laughs> น้ำมาน้ำการน้ำกับบนจังซี่นะจ๊ะเพื่อนๆอย่าถือนะคะ เพราะว่าแฟนน้ำรับรอดจังซี่ค่ะอันนี้ดอก ที่สองเนาะค่ะเนาะ
Warum ist das grün?
มันเอาเจอ
Ach so.
ติดนกยุง จ้ะขนาดฝรั่งยังถามคนไทยเพื่อนๆดอกที่มันบานเป็นอย่างมันคือเขียวเรา <laughs> กับมันอันสปอร์เพิ่นนะคะถ้าดอกจุ่มๆเนาะจ้ะสปอร์กันยังขาวๆจังสีนะคะ นี่จ้ะ นี่นะคะ กับใครขอสงสัยเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือดอกแก่เพิ่นนะคะสปอร์ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะเขียวๆนะคะ โอเค ช้าๆนะคะ เพราะว่าน้ำ ตัดขาทำความสะอาดไปเลยค่ะเพื่อนๆจังซื้อบไดถือเห็ดนักน้ำนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนี่ค่ะ แล้วน้ำก็เอาสปอร์เห็ดมานำนะคะเพื่อนๆที่น้ำตัดขาอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ก็ถือโอกาสถ้าไหนมายางปลา น้ำก็จะเอาสปอร์เห็ดมานำนะคะ เอามาถิ่มนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้แฝดนะคะมองนี่ถ้าแฝดน้ำเห็นแล้วก็ซิมาหอยเอาแล้วค่ะเดี๋ยวน้ำก็สิตัด ถิ่มนะคะ
Der ist nicht schön.
อีคุกสัตว์
Hm. Nehmen wir nicht.
นะคะเพื่อนๆเห็นปะนี่เด้
Mm. Ist alles schon braun und
ถ้าเพื่อนเห็นเพื่อนจะเป็นจังสี่ละค่ะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเป็นน้ำน้ำตัดออกกัน แล้ว
Hm, ไม่เอาไม่เอา
นะคะนี่ค่ะนี่นี่ละค่ะ จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆน้ำตัดออกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะก็ใส่ได้อยู่นะคะ คนเดินเยอะนะคะเพื่อนๆให้ทายให้แล้วก็สูง <laughs> ไฟแฟนน้ำแล้วสูงนะคะเพื่อนๆโอเคคำนกพิเศษอุนเตอร์ปีเตอร์นะคะ ตัดขาเห็ดถิ่มเนาะจ้ะเนาะแล้วน้ำก็เอาสปอร์มานำนะคะที่ห่อเอ่อสปอร์ที่น้ำไปตัด ตัดอยู่บ้านนะคะเพื่อนๆน้ำก็จะเอาถิ่มในป่าเห็ดเลยจ้ะน้ำห่อมานำนะคะ ก็เป็นการขึ้นอ่าสปอร์เห็ดให้กับธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะนี่นะคะสั้นละค่ะเพื่อนๆแล้วน้ำจะถิ่มแล้วน้ำก็จะกบไว้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย